กรดไหลย้อนก็คือกลุ่มอาการของโรคนะครับที่เกิดมาจากการที่หูรูดระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารเนี่ยเกิดการหย่อนยานนะครับหรือว่ากลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณนั้นทำงานได้ไม่ดีก็ทำให้ของในกระเพาะเนี่ยไหลขึ้นมาในช่องอกทำให้เกิดอาการได้นะครับอาการที่กรดไหลย้อนขึ้นมาในหลอดอาหารเนี่ยก็แบ่งเป็นสองอย่างนะครับบางคนก็จะมาด้วยแสบร้อนหน้าอกส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่ามีของขย้อนขึ้นมาในช่องอกหรือขึ้นมาถึงลำคอ บางคนก็จะมาด้วยอาการของนอกระบบทางเดินอาหารนะครับอย่างเช่นมีอาการไอเรื้อรังนะครับหรือว่ามีพังผืดในปอดมีเสียงเปลี่ยนนะครับหรือว่ามีหูอักเสบจากการที่กรดไประคายเคือง วิธีการรักษานะครับเช่นการลดน้ำหนักนะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทานอาหารในปริมาณที่น้อยลงนะครับหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันไม่ล้มตัวลงนอนสี่ชั่วโมงก่อนจะหลังจากการทานอาหารนะครับ ส่วนกลุ่มคนไข้ที่มีอาการมากขึ้นเราก็จะเริ่มใช้ยานะสำหรับคนไข้นะครับที่อาจจะไม่ได้ผลจากการรักษาด้วยยาหรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเดียวนะครับผมในอดีตแล้วเราก็จะมีเทคนิคนะครับในการผ่าตัดเพื่อทำให้หูรูดระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารเนี่ยกระชับมากขึ้นแต่ในปัจจุบันเนี่ยครับเรามีเทคนิคใหม่นะครับที่ทำการเพิ่มความแข็งแรงของหูรูดนะครับระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารด้วยอุปกรณ์ที่เราใช้ผ่านทางปากเท่านั้นนะครับคนไข้ก็จะไม่มีแผลเปิดโดยเทคนิคนี้ครับผมบำรุงราษฎร์เนี่ยถือว่าเป็นที่แรกและที่เดียวใน Southeast Asia นะครับที่ได้นำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในการรักษาคนไข้ครับก็วิธีการรักษาด้วย ทิฟ นะครับหัวใจสำคัญคือเราต้องมีทีมที่ดีครับการรักษาด้วย ทิฟ คืออะไร ทิฟ เนี่ยครับเป็นอุปกรณ์ที่ลักษณะคล้ายๆทรงกระบอกนะครับตรงกลางของอุปกรณ์เนี่ยจะมีช่องว่างทำให้ใส่กล้องเข้าไปได้นะครับตัวอุปกรณ์เนี่ยขนาดประมาณสักยี่สิบมิลลิเมตรนะครับตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะใส่เข้าไปทางปากนะครับแล้วก็ตัวพออุปกรณ์รวมถึงตัว กล้องทางเดินอาหารเนี่ยครับเข้าไปถึงตัวกระเพาะและอุปกรณ์เนี่ยส่วนปลายลักษณะจะเป็นบานพับนะครับเมื่อเราเปิดบานพับนะครับเราก็จะสามารถทำให้ ดึงเนื้อเยื่อบริเวณหูรูดลงมาระหว่างขาของบานพับได้นะครับระหว่างขาของบานพับเนี่ยก็จะสามารถยิงตัวลวดพลาสติกนะครับเพื่อทำการยึดให้ตัวหูรูดเนี่ยมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะทำซ้ำๆกันอย่างเงี้ยครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบ ครั้งนะครับรอบๆหูรูดของหลอดอาหารนะครับก็จะทำให้หูรูดเนี้ยมีความกระชับมากขึ้นมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ป้องกันกรดไหลย้อนจากกระเพาะขึ้นไปในหลอดอาหารได้ครับผม ก็ข้อดีของการรักษาด้วย ทิฟ นะครับก็มีอยู่หลายประการนะครับแต่หลักๆก็คือว่าคนไข้เนี่ยได้รับการรักษาโดยไม่มีแผลเปิดทางหน้าท้องนะครับไม่มีแผลติดเชื้อที่หน้าท้องนะครับแล้วโอกาสเลือดไหลก็จะน้อยลงครับแล้วก็การศึกษาในต่างประเทศนะครับก็พบว่าวิธีการรักษาด้วย ทิฟ เนี่ยครับทำให้ผลการรักษาได้ผลดีในระยะยาวนะครับ วิธีการรักษาด้วย ทิฟ นะครับก็เหมาะกับคนไข้หลายประเภทนะครับก็คือคนไข้ที่ได้รับการรักษาด้วยยาและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและได้ผลยังไม่เพียงพอในการควบคุมกรดไหลย้อนนะครับหรือคนไข้ที่อาจจะมีผลข้างเคียงจากการรักษาด้วยยานะครับอย่างเช่นมีโรคกระดูกพรุนนะครับมีการอักเสบติดเชื้อบ่อยๆในทางเดินอาหารหรือว่าในปอดนะครับหรือว่าคนไข้ที่มีค่าเกลือแร่ผิดปกตินะครับคนไข้ที่มีภาวะที่กระเพาะไหลเข้าไปในช่องอกนะครับในปริมาณที่ไม่มากนะครับก็อาจจะเหมาะกับการรักษาด้วย ทิฟ นะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการตัดสินว่าคนไข้จะเหมาะกับการรักษาด้วย ทิฟ และกลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่จะได้ประโยชน์นะครับก็แนะนำว่าคนไข้เนี่ยอาจจะต้องไปหาในทีมที่มีประสบการณ์สูงทำงานกันเป็นทีมนะครับมีคุณหมอครบสหสาขาวิชาชีพนะครับก็สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนนะครับที่ได้รับคำแนะนำมาก่อนหน้าว่าอาจจะต้องรักษาด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและหรือใช้ยานะครับและยังได้ผลไม่ดีพอผมก็ขอแนะนำให้ท่านไปพบแพทย์นะครับโดยที่บำรุงราษฎร์ของเราเนี่ยทางทีมสหสาขาวิชาชีพของเราเนี่ยมีประสบการณ์มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็เรามีทางเลือกหลากหลายแล้วก็ครอบคลุมให้กับทุกท่านนะครับ